บุฟเฟ่สุกี้จ้าสามสิบเก้าบาทตักได้ไม่อั้นเลยนะ บุฟเฟ่สุกี้จ้า บุฟเฟ่สุกี้ไหมน้อง
อันนี้ตักได้ไม่อั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่อั้นเลยน้องอ่ะ
เดี๋ยวนะพี่เล็กแค่นี้เนี่ยนะครับ
โอ้ยเห็นถ้วยอย่างนี้นะมันไม่เล็กไปหรอกมันเป็นถ้วยไว้ใส่เครื่องเท่านั้นส่วนผักกาดขาวกับเส้นเนี่ยพี่ใส่แยกให้
พี่มันเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ
โอ้ยน้องเห็นถ้วยเล็กๆแค่นี้นะตักเครื่องได้เยอะมากไม่เชื่อน้องลองตักดูได้เลยแต่มีข้อแม้นะตักเท่าไหร่ก็ได้เลยขออย่างเดียวขอให้ตักจนมันไม่ตกก็พอ
ได้หมดทุกอย่างเลยเหรอครับพี่
ได้หมดทุกอย่างเลย
ฮะผมเลือกแล้วนะครับ นี่ครับ
เอาวุ้นเส้นหรือหมี่หยกล่ะ
เอาวุ้นเส้นครับ
เอาแบบแห้งหรือแบบน้ำล่ะ
เอาน้ำครับ
อ๋อแล้วเอาน้ำมากหรือว่าน้ำน้อย
เอาพอดีครับพี่
อ๋อพอดีนี่คุกคิกไหมคุกคิก
ได้ครับแล้วแต่พี่เลยครับ
ได้จ้า
พี่ครับแต่ผมขอผักเยอะๆนะครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวผมนั่งรอนะครับ
จ้า ได้แล้วน้อง
ครับ โอ้ตอนแรกผมตักนิดเดียวอ่ะพี่ผ่านมานี้ได้เยอะมากเลยนะครับ
เห็นไหมล่ะ อ่ะน้องเลือกน้ำจิ้มได้เลยนะ
ได้ครับ
มีเผ็ดมากเผ็ดน้อย
นี่ครับพี่ตัก ขอบคุณครับ พี่ครับเดี๋ยวถ้าวันหลังอร่อยอ่ะ ผมจะมาซื้ออีกนะครับ
ได้เลยพี่เปิดทุกวัน
ครับครับผมไปแล้วนะครับ
จ้า
เอ๊ะ ร้านบุฟเฟ่ซุกี้
ตักได้หมดทุกอย่างเลยนะแต่ว่าผักกาดขาวกับพวกเส้นเนี่ยฉันใส่ให้แยกแล้วก็ไข่ไก่เนี่ยใบละห้าบาทจ้า
ตักเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
เท่าไหร่ก็ได้จ้ะแต่ว่าถ้าตักจนมันตกเนี่ยทางร้านขอปรับห้าสิบบาทนะคะ
ได้เลยค่ะอย่างฉันอะ professional อยู่แล้วแค่นี้เบเบค่ะเท่าไหร่ก็ได้เนาะ
เท่าไหร่ก็ได้
เอ๊ะฝากกระเป๋าเลยนะคะ พอดีว่าเอามันมาเที่ยวด้วยไม่ได้เอาอะไรใส่หรอก <laughs> มันน่ารักดี
อ่า
ตักเยอะๆอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ต้องสูงๆเลยค่ะเหมือนพานไหว้ครู
อ๋อ
กินหมูแล้วก็ กินเห็ดเยอะๆค่ะ ใส่อีกค่ะใส่อีก อุ๊ย เอองั้นงั้นพอละค่ะพอละ
คุณนี่คุณตักของฉันจนตกเลยเหรอ
ก็
ไม่
ก็แค่สามชิ้นเองอะ
ไม่รู้แหละยังไงคุณก็ต้องจ่ายฉันมาเลยห้าสิบบาทอะ
มันจะไปได้ยังไงล่ะ ห้าสิบมันแพงเกินไปฉันไม่จ่ายหรอกนะรีบทำให้ฉันเลยนะฉันไม่จ่ายหรอกนะห้าสิบบาทอะ
คุณก็ต้องจ่ายค่าปรับมาสิ
ผมว่าคุณจ่ายไปดีกว่าผมจะได้ซื้อต่อ
ได้ไงล่ะคุณเนี่ยถ้าถ้วยหนึ่งอ่ะมันแค่สามสิบเก้าฉันจ่ายห้าสิบมันจะไปคุ้มได้ยังไงล่ะสู้ฉันซื้อสองถ้วยไม่ดีกว่าหรอ
ก็ร้านบุฟเฟ่ต์เขาบอกอยู่ว่าตักเท่าไหร่ก็ได้แต่ห้ามตกถ้าตกต้องปรับห้าสิบบาทคุณก็แค่ทำตามเงื่อนไขปะ
อุ๊ย ไม่หรอกฉันไม่จ่ายอ่ะ
คุณจ่ายค่าปรับมาเลยนะห้าสิบบาทเมื่อกี้ฉันก็เพิ่งบอกอยู่ว่าถ้าตักแล้วถ้ามันตกอ่ะคุณก็ต้องจ่ายค่าปรับมาเลยฉันน่ะทำบุฟเฟ่ก็จริงคุณแต่ถ้าคุณอยากกินเยอะขนาดนั้นทำไมไม่ซื้อสองถ้วยไปเลยล่ะ
ใช่
เออเออจ่ายก็จ่ายเท่าไหร่นะ
แปดสิบเก้าค่ะ
อ่ะ
แม่ค้าครับผมขอเอาถ้วยหนึ่งครับ
อ่ะ จ้ะ
เร็วๆล่ะน้ำน้อยๆคลุกคลิก
เออไปนั่งรอที่ร้านก่อน
อืม
เสร็จแล้วจ้า
ของฉันน่ะรีบใส่ถุงมาเลยนะจะไปกินที่บ้าน
นี่
ใส่น้ำจิ้ม คราวหน้าจะหยิบแบบไม่ตกแล้วกัน
เดี๋ยวกระเป๋าอ่ะ
เออ ขอบใจ
เอาวุ้นเส้นหรือมีหยก
เอามีอยู่ครับแม่ค้า
รอแป๊บ แป๊บนะ อ่า
เอ้ยแม่ค้า แม่ค้าจะทำอะไรเนี่ย
เอา ก็ลวกหมี่หยกไงเนี่ยมันไม่สุก
จะลวกทำไมหมี่หยกมันสุกอยู่แล้วไม่ต้องลวกหรอกผมทุกที่ผมกินแบบไม่ลวกอ่ะ
ไม่ได้ฉันให้ลูกค้ากินเส้นดิบไม่ได้นะ
นี่แม่ค้ารู้ไหมถ้าหมี่หยกอ่ะมันเอาไปลวกแล้วมันจะเละแล้วมันไม่ได้ texture ที่ผมต้องการอย่าลวกเลยนะไม่งั้นอ่ะผมไม่เอานะ
ไม่ได้สิฉันขายของนะฉันจะให้ลูกค้ากินดิบๆได้ไงท้องเสียขึ้นมาก็มาโทษร้านฉันอีกลวกให้ก็ดีแล้ว
โอ้ โอ้ยไม่เป็นไรผมกินแบบนี้ประจำอยู่แล้วอย่าลวกเอามันเอาแบบดิบๆนั่นแหละ
ดิบๆนะ
อืม ใส่ไปเลยครับแม่ค้า
เนี่ย
อืม
ไม่เห็นน่ากินเลย อ่ะ กินได้จริงเหรอเนี่ย
กินได้
สามสิบเก้าบาท
อ่ะ
เออแม่ค้า ขอถ้วยหน่อยดิ โอเค เอาละ เอาเจ๊
ทำไมไม่ตักเยอะๆล่ะร้านฉันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ตักอีกสิจะได้คุ้ม
พอละผมไม่ได้หิวเท่าไหร่หรอกกินเยอะอะไรเปลือง เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบเก้า
สามเก้าใช่ไหม อ่ะ ไม่ต้องทอนนะผมรวย
เออ
เดี๋ยวผมนั่งรอในร้านล่ะ
ไม่ตักอีกจริงๆนะ
เออทำแค่นั้นแหละเร็วๆ
หมูบดราคาถูก ไก่เน้นๆ หมูเนี่ยนิดเดียวก็พอ หวัดดีจ้าลูกค้า ซื้อหมูบดกี่โลดีจ้าวันนี้
ผมไม่ได้จะมาซื้อหมูสักหน่อย เอาหมูจอมปลอมคืนไปเลยนะ
อะไรเนี่ย ร้านฉันเนี่ยซื้อแล้วไม่รับคืนอย่ะ
ผมอะอยากได้หมูบดแต่นี่อะไรเอาเนื้อไก่มาผสมเนื้อหมูแบบนี้นี่นะมันโกงลูกค้าหรือเปล่า
นี่ลูกค้าเนี่ยรู้แล้วเหรอ อุ๊ย โลนึงพอดีเลยอ่ะ นี่จ้า
นี่ครับแปดสิบบาท
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ครับ
ช่วยไม่ได้นะก็นายเนี่ยโง่เอง มีที่ไหนอะหมูบดโลแปดสิบก็เห็นเห็นกันอยู่หมูบดเดี่ยวเนี่ยมันก็ตั้งโลละสองร้อยกว่าบาท นี่หัดฉลาดให้ทันโลกซะบ้าง
ไม่รู้ละยังไงก็เอาเงินผมคืนมาเลยแปดสิบบาทอะเอามาสิ
ฉันไม่คืนโง่ๆเนี่ยหัดฉลาดซะมั่ง
ก็ได้ ผมไม่เอาเงินคืนก็ได้ถือว่าทำบุญทำทานให้หมามันกินไอ้พวกสิ้นไร้ไม้ต่ออย่างแม่ค้าเนี่ยเปิดร้านไปเดี๋ยวก็เจ๊งเจ๊งเจ๊งนี่แหละ
นี่กล้าว่าฉันเหรอเฮ้ยฉันไม่ใช่พวกสิ้นลายไม้ต่อนะเว้ย มากล้าต่อปากต่อคำฉันได้ไงไอ้ลูกค้าปากไม่สิ้นน้ำนมเว้ย ก็ดี ไก่บดหมูบดพวกเนี่ยใส่ถาดขายต่อ หมูบดถูกๆจ้าโลละแปดสิบเองจ้า หมูบดไหมจ้าถูกๆเลยนะจ๊ะ หมูบดไหมจ๊ะพี่แปดสิบเองจ้ามาซื้อหน่อยสิ วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่คนเดินผ่านไปผ่านมาเดินจนหน้าร้านจะเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้ว หรือว่า ลูกค้าพวกเนี่ย ไม่มีปัญญาซื้อกันแน่ นี่ลูกค้าไม่มาซื้อหมูบดฉันหน่อยเหรอ ดูสิเดินผ่านหน้าร้านฉันจนเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วมั้ง หรือว่า ไม่มีปัญญาซื้อนะ
นี่แม่ค้า ไม่ใช่ว่าพวกฉันเนี่ยจะไม่มีปัญญาซื้อหรอกนะเพียงแต่ว่ามาเจอแม่ค้าขี้โกงและเอาเปรียบกับลูกค้าแบบเนี้ย ฉันก็คงไม่กล้าซื้อหรอก
ใครบอกว่าฉันขี้โกงเอาเปรียบ ฉันไม่เคย
ไม่เคยงั้นเหรอ แต่อีหมูบดที่แม่ค้าเอามาขายเนี่ยมันผสมไก่เข้าไปด้วยไม่ใช่เหรอ รู้ไหมว่าแม่ของฉันเนี่ยที่เขาเป็นโรคเกาต์อยู่เขาทานหมูบดเข้าไปเนี่ยขาแม่ฉันเนี่ยยังบวมไม่หายเลยอะ่ะ แถมไม่พอเขาบอกว่าปวดข้อด้วยอะ่ะจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่หายเลยนะ
เออ ฉันฉันไม่รู้เรื่อง
ทำไมจะไม่รู้ล่ะแม่ค้าเนี่ยก็ขายหมูมาตั้งนานแล้วนะ
แล้วจะทำไมล่ะเพราะว่าไอ้พวกลูกค้าอย่างพวกเธอเนี่ยนะชอบของถูก มันไม่มีหรอกนะของถูกโดยที่ไม่มีอะไรมาแลกอ่ะ
เพราะปากแม่ค้าเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่นึกถึงลูกค้าเนี่ยก็ขอให้ขายดิบขายดีเทน้ำเททิ้งไปเลยแล้วกันนะ
นี่ไอ้ลูกค้าปากเสียมันกล้าว่าราชันอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ต้องต้องหาน้ำมาสาดล้างซวย ออกไปความซวยออกไปออกไป ค่อยสบายใจหน่อย น้ำแค่นี้จะพอไหมเนี่ย เก็บไว้กินดีกว่าเสียดาย โอ้ยไอ้ลูกค้ามันหายไปไหนกันหมดเนี่ยดูสิวันนี้ขายหมูไม่ได้สักโลเลย สวัสดีค่ะเฮีย
นี่คุณแจง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอะเธอเก็บข้าวของอะออกจากพื้นที่เฮียไปได้ละ
เฮียทำไมล่ะคะ
นี่ยังไม่น่ามาถามอีกเนาะ ก็เธอมันเอาเปรียบลูกค้าแต่มิงด่าลูกค้าไปทั่ว สถานที่ของเฮียไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน
เออเฮียฉันไม่ไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะคะคือว่าใครไปฟ้องเฮียไอ้พวกนั้นอ่ะมันโกหก
นี่เฮียอุตส่าห์พูดดีๆด้วยแล้วนะถ้าไม่ฟังกันแล้วก็เจอดีแน่
เออค่ะเฮียฉันฉันย้ายตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ โถ่ย